เพลงฝันกลางวัน ไม่ทราบชื่อผู้แต่ง เมื่อวานฉันนอนกลางวัน ตัวฉันนั้นเพลินฝันไป ในฝันฉันเห็นอะไร ฉันพอจำได้จะเล่าให้ฟัง ฝันว่ามดแดงตีฉิ่ง เจ้าลิงนั้นตีระฆัง คางคกเคาะกาละมัง ขึ้นตีประดังร่วมวงบรรเลง ปักษานั้นคลอสำเนียง ส่งเสียงคล้ายดังเสียงเพลง ฟังเสียงแล้วใจวังเวง ได้ฟังเสียงเพลงจิตใจเลื่อนลอย เจ้าหมูนั้นคึกคะนอง จึงร้องน้อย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  คางคกนั้นเดินตัวลอย ชวนมดตะนอยจับคู่เต้นรำ